อะไรเอ้ยตรงหนี
ไปด้วย เออ
ว้าย ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ตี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 มัน
ไอ้ โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยครับอยู่ผมมิสเตอร์สโนว์เกมเมอร์ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับชื่อว่าคุณเลฟ
IMOCHY ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปไปเจ้าเก๋วิ่ง
เอวิ่งเฮ้ยได้ดาบเพชรได้ดาบเพชร
เอ้ยทำไมกูเอากูได้กระดูกเอามาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
เอ้ย
ไปแล้ว มานี่มานี่มานี่
ทำไมผมไม่ได้อะไรกับเขาเลยครับ โอ้โหเอวิ่ง
เฮ้ยเอวิ่งเออย่าเข้าไปใกล้มันดิมานี่มานี่
อ้าว อยู่ไหนวะ
มานี่กูอยู่นี่
นี่
มานี่ตามกูมา
ไป
มึงอย่าตายนะเว้ย
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
เนี่ยมันนับเวลาการฆ่ากันแล้วเนี่ย
โอ้โห0 second
มานี่มานี่เอาดาบไป
อุ้ยไหนกูดาบไม้
เอานี่
เออแตงโมอันนี้เอาไว้กินอันนี้รู้อันนี้รู้
มานี่ตามพี่มา
ไปครับไปครับ
พี่รู้จักทาง แถวนี้มีกล่องไหมวะ เฮ้ยนั่นคน
หากล้อง เฮ้ยไปบวกกับเขาดิ <laughs> จับ
เดี๋ยวอย่าดูก่อน
ให้เขาฆ่ากัน
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเขามา
มันมา
ขึ้น
แล้ว
ขึ้นไอ้
เฮ้ยนี่กล่อง
ข้างบน ขึ้น
เฮ้ยน้อง เฮ้ย
มีอะไรวะ
พี่ได้ของแล้วน้องตามพี่มา เฮ้ยน้องมันอยู่ข้างหลังน้องอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วอ้า
มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ยต้องมึงทำอะไรมึงทำอะไรเฮ้ยตรงหนี
ไปด้วย เออ
ว้าย มึงทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ตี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 มัน
ไอ้
เออ ยังไงเอาแล้วไม่ของตกไปข้างล่างด้วย
ช่างแม่ง
มีอะไรบ้าง เอ้ยเข็มทิศว่ะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้คือตอนนี้มึงกำลังแบบวิวอะรู้จักไหมดูอะ เหมือนแบบตายไปแล้วก็ต้อง แบบดูอย่างเงี้ย
อ๋อเอากูตายเหรอ
มึงตายแล้ว
อ้าว <laughs> ทำไม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรกพี่ก็เป็นแบบนี้อ่ะ
กดอะ <laughs> กดเอาของนี่มากดคลิกขวาหรือคลิกซ้ายวะ
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วน้องดูอยู่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่า
ดู
deathmatch รู้ไหม deathmatch อะ
อ๋อ อ้าวทำไม
น้องดูพี่นะจงดูข้า
ครับผม
จงดูข้า เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันตามกูอยู่ไหมวะ
โอ้โหโอ้โห ตามอยู่ตามอยู่โอ้โหไกลแล้วไกลแล้วไกลตัวแล้ว ดาบ enchant ไอ้มันโอ้
เอ้ย
บวกบวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยอุ้ยอุ้ย
บวก จังหวะนี้ทำไงครับจังหวะนี้ทำไงครับ
อุ้ย
นี่
อ้าย โอ้เฮ้ยเฮ้ยยังได้ยังได้ยังได้
ธนูแม่งมาแต่ไกลเลยธนู enchant
นี่พวกมึงเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะใช่ว่ะ
เออเพื่อนกันจริงด้วย
โอ้โห
มึงดู
โอ้โหยืนแม่ง ใครจะตายครับใครจะตายเฮ้ยมึงตายก่อนดิเฮ้ยกูเอาของให้
ไอ้นี่ตายไอ้นี่ตาย มันให้ของละไอ้นี่ก็จะฟัน
โอ้โห yes โอ้โหโอ้โหเอาแม่งมี TNT ด้วย
ตบเลย เอา
บึ้ม30 วิ
สิวิ
ไอเวลาเอาของนี่คลิกขวาหรือคลิกซ้าย
คลิกขวา
คลิกขวาแล้วลากมาตัวเองเหรอหรือว่ามันเอาให้เลย
คลิกขวากดชิปแล้วก็กดให้หมดเลย แล้วของมันจะ
กดชิปคลิกขวาให้หมด
ใช่ไม่คลิกขวา กดชิปแล้วก็คลิกซ้ายคลิกเอาของอ่ะ
อ๋อคลิกขวาชิปซ้าย
นี่พี่ต้องเปิดคลิปใหม่สอนน้องเลยไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้กล่
เฮ้ยเข้าไปเอาเลยทงเข้าไปเอาเลยเดี๋ยวจะไปละ
องของกู
เดี๋ยวจะไปในเมืองเลยนะ เอาของมาแบ่งกันด้วย
โอ้ยเดี๋ยว นะ โอ้โหของแม่งเอาเร็วมาก
นั่นแหละที่เอาไม่ทันก็เลยอยากจะหนี
ปึ๊บ ไปผมได้ธนู enchant มาครับแต่ไม่มีลูกดอก
นั่นแหละน้องรีบหนีเลยนะ ของดีๆน้องอยากตายเหรอ
ครับ
มันนับเวลาถอยหลังแล้วนะน้องนะ
แล้วพี่ไปไหนแล้วครับ
พี่อยู่ในตัวเมืองน้อง
เฮ้ยหลังกูอู้ตีอ้า
ตายไหม นั่นไงกูว่าแล้วจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
โอ้โห เออ
โอ้โห
ทำไมมันโหดจังวะ
เอ้ย โอ้ยเซิร์ฟนี้ยังพอได้ยังรู้เรื่อง
รู้เรื่องนี่คือเหรอ โอเค รอเวลามันนับนะฮะ30 วิ เราต้องแบบ
โอ้โห
ทักทาย
สงตามมา
ฮะ
แบบนี้ของเอาไม่ทัน
ตามไปไหน
ตามพี่มาแล้วน้องจะรอดพี่อยู่นี่อยู่ข้างน้องเนี่ย
อ้าวออกเลยเหรอ ออกเลยเหรอหรือว่าเอาเหรอเราไม่ต้องเอาของเหรอ
ไม่ต้อง
เดี๋ยว ทักทายเขาก่อน อ้าว
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
Hello
เฮ้ยมานี่ 5 4
<laughs> ผมนี่จี้ตูดเลยครับ อันนั้น
อย่าตกนะเว้ยตกเมื่อกี้ตายเลยเว้ย
ไปแล้วครับจังหวะนี้
มานี่
ตามพี่ดีมลูกเดียว
ไอ เซิร์ฟเนี้ยก็ไม่แทบจะไม่มีของเลย
เอาเหรอ
มันของมันหายากมาก
พี่ดีมรอหนูด้วย
มานี่
เฮ้ยโห
เฮ้ย
ไอ้เจ้าเฮ้ย
มันมาจาก
what the
ไหน
what the what the
เฮ้ยระวัง
what the ไม่มีของ what the ไม่มีของ
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยตายแน่นอนแบบนี้กูว่าแล้วกูหนีดีกว่า
อ้า
ไปแล้วโว้ยมันจะตามกูมาไหมวะ
โอ้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราหาพี่ดีมก่อน พี่มิสเตอร์สโนเกมเมอร์ของเราอยู่ไหน
มันมา
อ๋อนี่ไง <laughs> เขาเรียกว่าสายซุ่ม
เฮ้ย นั่นอีกกูไปแล้ว
เนี่ยเราจะเป็นคาเมล่าติดตามเขา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย IP ด้วยนะ
ออรี่
แล้วก็แบบให้มาคราฟของนี่ไง
หูดาบไดมอนด์
น้อง น้องเอ้ยมึงเอ้ยทีนี้มึงเอ้ย
คนอะไร จะโชคดีปานนี้
เฮ้ยเฮ้ยนั่นกองกอง
แบบนี้ก็ได้เหรอ
กองกอง
ตามไปดูครับ
นี่เจอน้องน้องดูพี่นะเอา
อ้าว
เอาเอา
เวลาหมด
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
เทสอ๋อแบบคือถ้าเวลาหมดมันจะต้องมาอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยตามหลังอะตะติตูดแล้วเอาไปแล้วมันไปดูแล้ว
โอ้ยน้องไม่ทันพี่หรอกพี่ดื่มสปีด
แล้วมันมีแบบไอ้อะไรละไอ้แบบควันพิษบีบเข้ามาหากันได้ปะ
ไม่มี
โอ้ยอะไรมึงเนี่ย
<laughs>
ไอ้แต่ก็มันเป็น
<laughs> เฮ้ย
Hunger Game เนี่ยมันต้องบีบให้เจอกันดิ
มึงอะไร มึงยิงเพื่อนกูอะ
เออบวก
เอาสิเอาสิ โอ้ ตายแล้ว ไอ้เว้ย
เฮ้ยแต่แบบนี้สนุกอยู่เอาดูว่าสองคนชิงแชมป์
ชิงแชมป์ใช่ไหม
ชิงแชมป์
ตายโอ้
โอ้มีพลุเลยครับจังหวะนี้
ไอ้บ้า
เรียบร้อย
ด่านเดิมน้อง
ด่านเดิมด้วยโอ
เอ้ย้ด่านเดิม
ย เวลากดวิ่งแม่งมันต้องกด W 2ทีอ่ะ
มันก็เป็นต้องไปถามผู้สร้างครับ
ทำไมเขาไม่ให้กดวิ่งแล้วชิปครับ
<laughs>
มันก็เหมือนกับไอ้เนี่ยเหมือนกับอัมหมา
ทำไมชิป ทำไมต้องชิปแล้วย่อง
เอา ทีมระยอง
ย่องเพื่ออะไร เพื่อใคร
โอ้ player 9 คน พอไหวไหมเนี่ย
ต้องไปเก็บของก่อนเว้ย วิ่งของนี่ต้องเป็นของกู
เออ
เฮ้ยโอ้โหดาบไดมอนด์มันเอาไปแล้ว
โอ้ยเอามาเอามามามา เอามา
เอ้ย ไม่มี
นี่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 
เอ้ ยผงวิเศษ
หนูเจอกางเกงค่ะ
เฮ้ยธนู กูดีก่อนอะ
มานี่มานี่ น้องตามพี่ทันไหมเนี่ย
เอ้ย
น้องอยู่ไหนวะโอ้ยไปสักไกลเลยไอ้บอ
เดี๋ยวผมขอตัวรอดก่อน ตอนนี้ผมมีแต่ธนูซึ่งธนูแม่งไม่มีลูกดอกไง
ไปอยู่ไหนวะ
เอาธนู คือธนู enchant มีไว้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจเฮ้ยนี่ไงกล่อง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ขอดาบ diamond
เฮ้ย
โอ้โหดาบไม้ enchant บวกเกราะ
มีอะไรบ้าง
เฮ้ยใครวะตกใจหมดเดี๋ยวมันใส่เกราะไงวะใส่เกราะไงวะกด E
ใจเย็น คลิกขวาคลิกขวา
คลิกขวาขวา
คลิกขวาตรงเกาะเลย
เอ้ยใส่เกราะเว้ย
เนี่ย
บวกดาบ enchant
มาน้องน้องตามพี่มา
เดี๋ยวไปนึงนะเรียงของกัน โอเค มา
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรวะ
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยเกือบตกแล้วมึงเอ้ย
โดดตก เฮ้ยโอ้ยเสียว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไป
มานี่มานี่มานี่ แถวนี้มีไหมวะ
เรา ต้องชนะบอกเลย มันกดดูมุมมองตัวเองยังไงนะ
กดตัว
แบบเป็น
V เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะตัว F F F5 มั้งใช่ไหม
ตัว C F5 เหรอ
F ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ
แถวนี้ ไม่มี เฮ้ยอ๋อหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกนึกว่าไข่ ไอ้บ้า
4 player remains เหลือ4คนนะตอนนี้
ไปทางไหนดีวะเนี่ย
อ้าว
เออนี่ไง
นำครับ เอ้ยอุ้ย
ไปทางนี้ทางนี้
มาไหนโอ้ยจะ
นี่ขึ้นมาแล้ว
แมนแมน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เสียวชิบหาย
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วมึงเอ้ยใกล้เดดแมนแล้ว
ใกล้บวกแล้วใกล้บวก
มีดาบอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้มีดาบไม้ enchant
อย่างเดียวอ่ะ
แรงเปล่าวะ ดาบไม้ enchant กับธนู enchant ซึ่งไม่มีลูกดอก
<laughs> เฮ้ยนั่นไงกล่อง กล่อง
ไปแล้วครับตอนนี้
ต้องการกล่องมาก
ในกล่อง นี่แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอานี่เอาชุดเกราะไป
โอ้โหชุดเกราะหนัง สัตว์โคตรช่วยเอา
เอา เดี๋ยว
เก็บคืนตัวเองด้วยนะ
<laughs> เอาไป
เก็บเอ้ยกางเกงเขาผมมีแล้ว
เอาละ
เอ้ยไม่มีโอ้โหแม่งชุดนี่แม่งพ่อใหญ่บ้านเลย
<laughs>
ดู เอาไปไหนแล้ว
มานี้มานี้
ไหนวะออนไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะไรมันจะกว้างใหญ่ขนาดนั้น
ยังไม่เจอดาบเลยไอ้กอง
นี่นี่นี่
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงเอาธนู
ลูกดอกลูกดอกเอาไหมเอาไหมเอาไหมลูกดอก
เฮ้ย อันไหนไม่
ไม่เอามันกดทิ้งยังไงนะ
กดตัว Q
อ๋อไม่เอาลูกดอกใช่ไหม
ไม่ เอาไม่ใช้เหรอ
นี่ไงใช้อยู่
โอเค
ผมแม่งยิงดีเลยมาก
เฮ้ยนั่นไงกล่องใช่ไหม
เออใช่ไปโอ้โหของเยอะมาก ไอ้ถ้าธนู enchant แต่ลูกดอกมันไม่ enchant นี่มัน ยิงแรงปะ
ฮะ ธนู enchant เอ้ยแรงอยู่นะ
เฮ้ยโอ้ยดาบโอ้มีแต่ดาบอะไร ดาบไม้ enchant ยังดูดีกว่า
เหลือ4คน เราเหลือ 2
สี่คน เราสองก็เลยอีกสองคน
ใช่ เฮ้ยมีอาหารไหม
ไม่มีอ่ะมีไอเนี้ยไอ splash potion มันคืออาหารเปล่าวะมันคือเพิ่มเลือดไม่ใช่อันเนี้ย ผมเพิ่งลดไป 4 ขีดผมปาลงพื้น
ชุดก็
เออ
เฮ้ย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 
เอา
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ตายเปล่าวะ ผมนึกว่ามันเป็นไอ้นี่ ตายกูไม่ตายโห
โอ้อะไรวะ
คุณดูเลือดผมสิครับ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมานี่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 
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
มานี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไร
มานี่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 มันกูล่าของแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเอามันเลยเอามันเลยเร็ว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 ตีมันตีมัน
นี่ไง นี่ไง
โยนจะโยนใส่มันทำไมวะอันนี้มันเป็น EXP เนาะ
เอาเฮ้ยพี่เหรอ
โอ้
เอา อันนี้ไม่ใช่พี่เหรอ
โอด เออมันเป็น EXP
อะไรวะ
ไม่เป็นไร
โอ้
ครั้งแรกมีผิดพลาดกันได้ ออกมาปิดคลิปกัน
โอเค อ่า อ่า
อ่า อ่า
อ่า กล่าวเลยครับ
โอเคครับก็ขอกล่าวขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง IMOCHY กับช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย